กลับมานะฮะที่แขกรับเชิญสองท่านนะครับมาที่นโยบายของพลังคนกีฬา นะฮะ พี่หอยคิดว่าจะ มีอะไรที่เป็นโอ้โหเป็นเป็นนโยบายทีเด็ดเลยบอกไปแล้วเนี่ยชาวบ้านน่าจะน่าจะพิจารณาช่วยเราบ้าง
คือผมมองยิงก็อยู่เรื่องเดียวนะฮะ ก็คือเราจะพัฒนากีฬาของชาติให้อยู่ในแผนที่โลกของวงการกีฬาคืออันนี้ก็คือว่า อะไรก็ตามที่เขาแข่งขันกัน เราอยากจะส่งแข่งทุกอย่าง
อืม
นะฮะเพราะผมเชื่อว่ากีฬาเนี่ยมันต้องแข่ง
อืม
ทีนี้ถ้ามันจะแข่งเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนถ้ามันมันต้องไต่ถึงระดับอินเตอร์ผมจะให้เริ่มแข่งจะมีการแข่งขันตลอดตั้งแต่ระดับตำบลระดับอำเภอระดับ จังหวัดนะมาถึงระดับชาติเพื่อที่จะสร้างกระแสให้ว่าคนทั่วประเทศนี่เล่นกีฬา
ปูพื้นไปเลย อืม อืมอืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเด็กอยากจะเล่นอะไรกันคนแก่เล่นเปตองแต่ทีนี้เวลาเล่นเนี่ยเราบอกว่าเป็นออกกำลังกายแต่ลึกไปกว่านั้นเนี่ยการออกกำลังกายการเล่นเนี่ยถ้าไม่ได้แข่งมันไม่สนุก
อืม
นั้นผมก็จะให้มีการแข่งขันกันตลอดในนโยบายของพรรคก็ชัดเจนมีอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่า จะ จัดให้มีกองทุนพัฒนากีฬาประจำตำบล
อืม
เพื่อเป็นต้นทุนในการจัดกิจกรรมกีฬาของท้องถิ่นอันนี้ถือเป็นนโยบายหลักนะฮะ
อืม
ซึ่งถือว่าเพื่อเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเขาจะแข่งกีฬากันเด็กอยากจะเล่นฟุตบอลอยากจะไปจอยกันในเรื่องแข่งเหมือนอย่างของคุณอดิศักดิ์อย่างที่ว่าเนี่ยเพื่อเพื่อไปขอตังค่าชุดก็ไม่มีนะไปขอสสสสก็บอกว่าไม่มีไปขออบตอบตก็บอกไม่มีผมก็มีแนวคิดว่าพัฒนากีฬาประจำตำบลเพราะอย่างที่ผมเชื่อนะฮะว่ากีฬาเนี่ยจะให้เล่นกันจริงๆเนี่ยต้องมีการแข่งขันเพราะฉะนั้นผมไม่สามารถให้เขาจบว่าจบที่กีฬาแห่งชาติแล้วก็มาบอกว่าเออไม่มีงบแล้วนะตรงนี้ถ้าคุณไม่มีสถิติหนึ่ง
อืม อืม
สอง สาม สี่ไม่ส่งผมไม่เชื่อถ้าผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาผมจะไม่มี
อืม
limit เรื่องนี้เพราะผมเชื่อว่าวันนี้ถ้างบของประเทศไทยเนี่ยมีสองล้านล้านเนี่ยคุณไม่น่าจะมาเกี่ยงว่างบซีเกมปีนี้ได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้านพลตรีจารึกมาบอกว่าจะต้องแข่งหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เหลือคงเป็นไปไม่ได้ผมว่ามัน ไม่รู้นะถ้าเป็นผมผมว่ามันไม่ใช่
อืม
ครับ
นั่นคือกีฬาอย่างที่ผมเรียนถ้าเขาบอกเขาแข่งเปตองกันในโลกนี้คนไทยต้องไปแข่งนะฮะเขาอยากจะแข่งอะไรไปถึงจะเป็นบ๊วยก็ไม่เป็นไรเพราะถ้าเราเปิดโอกาสให้ขั้นตอนของการแข่งขันในระดับตำบลอำเภอระดับชาติเขาได้ต่อยอดเพราะเราที่เราต้องการมากกว่านั้นคือต้องการวิญญาณของการเล่นกีฬาในประเทศเพราะเขาว่าต่อเนื่องไปจากตรงนั้นคือเราได้คนที่มีคุณภาพคนที่เป็นนักกีฬาส่วนใหญ่จะมีคุณภาพจะมีน้ำใจนักกีฬา
อืม ครับ อืมอืมอ่ะ
นะฮะรู้แพ้รู้ชนะ
ไอพี่หอยพลังคนกีฬาเนี่ยส่งเขตกี่คน
ส่งเขต ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ
ฮะ
แล้วแล้วเน้นพื้นที่ไหน
ไม่ได้เน้นเลย
มีพื้นที่เป้าหมายไหม
ไม่ได้เน้นเลยเราปูพรมเพราะผมต้องการผมต้องการบัญชีรายชื่อไง
อ้าวทำไมตอบแบบนี้ อ๋อ
เพราะผมถือว่าทั่วประเทศผมน่าจะมีแฟน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าแต่ละเขตผมได้มาสักเขตละ ห้าพัน
อืมอืม
รวมกันแล้วผมก็จะได้ประมาณ ห้าหก ที่นั่ง
อ่า
นะฮะผมก็มีสิทธิ์ที่เขาจะมาเชิญผม
อืมอืม
เนื่องจากรัฐบาลประสงค์ให้ผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกีฬาผมไม่มีพื้นที่เป้าหมายเลยนะฮะนี่คือความตั้งใจ
แล้วนโยบายของพลังคนกีฬาเนี่ยไม่มี ไม่มีเรื่องของด้านการเกษตรไม่มีเรื่องแก้รถติดไม่มีเรื่องกองทุนผู้สูงอายุอะไรไม่มีเลยเหรอฮะ
ไม่ครับเป็น
เน้นกีฬาอย่างเดียวเลย
นโยบายอื่นเนื่องจากผมส่งเยอะวันนี้เราบอกเรามีวิกฤตของชาติในเรื่องการเมือง ผมถึงได้เสนอรัฐบาลแห่งชาตินั่นคือที่มาที่ไปของชื่อที่คุณจะเห็นป้ายดร.สุภชัย นะฮะ
อืมอืมอืม
มาแก้เศรษฐกิจ
อืม
มาหย่าศึกนะฮะเพราะผมเชื่อว่าวิกฤตวันนี้เนี่ยมาหย่าศึกวิกฤตวันนี้เนี่ยมันเป็นวิกฤตการเมืองซึ่งไม่ว่าสองฝ่ายวันนี้ใครชนะก็ไม่จบ
อืม ไม่ยาศึก
อืม
ก็ต้องเอาคนนอกเข้ามาเมื่อเรามีวิกฤตเรื่องนี้เรามีวิกฤตเรื่องของแพงไข่แพงหมูแพงน้ำมันแพงผมก็วันไหนๆก็จัดแล้วผมถึงได้เสนอ
ครับ
ผมเสนอคุณธานินทร์ เจียรวนนท์มาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเสนอคุณบรรทูลล่ำซำเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะฮะเสนอคุณประเสริฐบุญสัมพันธ์มาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานก็ไหนๆจะเสนอแล้วผมถือว่าผมมีสิทธิ์เสนอเพราะตำแหน่งพวกนั้นก็ไม่ได้ต่ำต้อยอะไร
แต่เขาจะเอาหรือไม่เอาอีกเรื่องหนึ่ง
ก็มันก็สิทธิ์ของเขาแต่ผมถามว่า
อันนี้เอาไปเอาชื่อเขามาใช้เลยนะฮะ
ก็ผมไม่เห็นเสียหายผมไม่ได้บอกให้เขามาเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลซึ่งเขาทำไม่เป็น ก็เขาเก่งที่สุดใน
ได้
พี่หอยไป
เรื่องนั้น
ได้คุยก่อนไหมฮะ
ขออนุญาตเขาหรือยัง
ไม่ได้คุย
อ๋อ
ก็ถ้าท่านไม่รับ
ดรสุภชัยก็ไม่ได้คุยใช่ไหมเพราะว่าตำแหน่งนายกเลย
ไม่ได้คุย ก็มีการประสานงานกันอยู่บ้างแต่ไม่ได้คุยตรง
อืม
ผมถามว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนี่มันอาภัพตรงไหน ที่ดร.สุภชัยจะถือเป็นเรื่องเสียหายหรือเกิดสมมติว่าคุณดร.สุภชัยจะกลับมาฟ้องผมนะคุณธานินจะมาฟ้องผมคุณบรรทูลจะมาฟ้องผมคุณประเสริฐผมถามว่าจะเขียนสำนวนว่ายังไง ผมเสนอชื่อท่านเนี่ย
เอาชื่อเขาไม่ได้ไม่ได้ขออนุญาต
เพราะผม อ้าวก็ผมตั้งใจเนี่ยผมบอกว่าถ้าเกิดผมชนะมาเขาถามให้พรรคคุณคุณส่งมาเยอะเนี่ยเกิดคุณชนะคุณจะเป็นผมบอกไม่ผมขอเป็นรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาเฉยๆที่เหลือคุณจะไปก็นี่ไงเอาคนเก่งที่สุดของประเทศถ้าท่านไม่เอา
นอกนั้นคุณเอาไปเลย เออแปลกดี
ท่านก็บอกมาว่าท่านไม่เอาท่านจะมีตัวแทนของท่านส่งผมว่าวันนี้ปัญหาที่มันเกิดเนี่ยผมถือถือว่ายกจากปัญหาของแพงเนี่ยเอาคุณธานินมาเป็นรัฐมนตรีแป๊บเดียวมันก็แก้ได้
อ่ะโอเคโอเค
นั่นคือในความเชื่อของผม
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่หอยแค่นี้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวขอคุยด้านนี้ก่อน
ได้ ได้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 อืม
นโยบายของพลังชน
ครับผม ก็ผมอยากพูดเรื่องเศรษฐกิจก่อนนะฮะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราผลักดันให้เป็นนโยบายหลักก็คือเรื่องการท่องเที่ยว
อ่า ครับ
นะฮะก็คงจะทราบกันดีว่าสภาวะการท่องเที่ยวขณะนี้ค่อนข้างถดถอย
อืม
นะฮะตั้งแต่ปี สองห้าห้าสอง นะครับก็คือผมคิดว่าปัจจัยทั้งภายนอกภายในนะฮะมีส่วนอย่างมาก
อืม
นะฮะตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราต้องมียุทธศาสตร์นะฮะที่จะดำเนินการทำทำอย่างไรให้เรากลับมาเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนตอนนี้เราตกตกลงไป
อืม แล้วทำยังไงพลังชนจะทำ
นะฮะ ก็คือผมเรียนอย่างนี้ถ้าเราวิเคราะห์สาเหตุจริงๆเนี่ยก็คือว่ามันมีเรื่องสภาวะ เศรษฐกิจถดถอย Hamburger Crisis
อืม
นะฮะเรามีเรื่องปัจจัยภายใน
อืม
นะครับเรามีเรื่อง ภัยธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราละเลยก็คือว่า เราไม่เคยคิดว่าเราจะบริหาร การตลาดหรือการบริหารจัดการภายใต้วิกฤตการณ์ คือเราไม่เคยคิดมาก่อน
อืมอืม
นะฮะแล้วแล้วภาครัฐเนี่ยโดยอย่างกระทรวงหรือว่าทททเองก็ตามเนี่ยก็ไม่มีแผนที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้นะฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าในขณะนี้เราควรทำแล้วและตัดสินใจก็คือว่า เราควรทำการตลาดเองหรือ ให้องค์กรการตลาดระดับโลกทำให้
อืม
นะฮะเพราะผมผมเชื่อถึงความยืดหยุ่นนะฮะถ้าเรามีอย่าง ดี เอ็ม โอ อย่างเงี้ยนะฮะก็เรียกว่า Destination Marketing Organization เนี่ยที่เชี่ยวชาญในการตลาดระดับโลกมากเนี่ยฮะ เขาจะมีความยืดหยุ่นในการถ้าเรามีวิกฤตการณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยเพราะเขาเนื่องจากว่าเขามีเครือข่ายลูกค้าอยู่ในมือ นะครับ
คุณอดิศักดิ์มองว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เน้นด้านนี้เลยการตลาดไม่มีเลยใช่ไหมไม่ได้แก้เลย
ครับผม ครับ คือคือการตลาดมีฮะแต่เป็นการตลาดที่เราเหมือนกับเราทำตามงบประมาณ
เออ
นะฮะไม่ได้คิดถึงเรื่องวิกฤตการณ์
หรือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปตอนนั้น
ใช่ฮะหรือว่ามีเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเนี่ยเราวางงบประมาณไว้หมดแล้วฮะเราไม่มีเงินไปทำอย่างอื่นแล้วฮะ นะฮะอย่างเช่นการการดีไซน์แพ็กเกจออกแบบแพ็กเกจอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็ไม่เคยทำพอมีวิกฤตการณ์อะไรเราก็รับมือไม่ทัน
อืม อืมอืม
นะฮะ
คือเน้นเรื่องระบบการจัดการเป็นหลักเลย
ครับผม ระบบการจัดการฮะนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเราทำร่วมกับองค์กรเนี่ยฮะการตลาดระดับโลกเนี่ย ในยุทธศาสตร์ในการสร้างแพ็กเกจ นะครับอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถทำร่วมกับเขาได้
ครับ
อืม
นะครับไม่ว่าเราจะคิดถึงว่าอย่างแหล่งธรรมชาติเรานะฮะการดึงนักท่องเที่ยวมาในลักษณะครอบครัวอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเราจะได้จำนวนนักท่องเที่ยวมากขึ้น
อืม
นะฮะอยู่แบบโฮมสเตย์อยู่ยาวขึ้น
ที่ลงไปหาเสียงกันในช่วงนี้เนี่ยนะฮะแล้วเหลืออีกประมาณสิบเก้าวันเนี่ยเท่าที่ไปสัมผัสบรรยากาศดูแล้ว
นะฮะ ครับผม ครับ
พอจะเป็นไปตามแผนมาดูเข้าเป้าไหม
คือจริงๆแล้วเรามีเป้า อยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ ที่นั่งนะครับนะครับเราก็
เออ
ด้วยความเป็นพรรคใหม่เนี่ยสิ่งที่เราอยากนำเสนอก่อนก็คือสื่อสารให้ประชาชนทราบว่าเราเป็นใครเราทำอะไร
มีเรานะอ่า
มีเรา
อืม
นะฮะแล้วก็เราก็จริงๆแล้วเรามี background ในการทำงานในพื้นที่เนี่ยมาเป็นกว่า
ครับ
สามสิบ ปีแล้วผลงานมากมายนะครับนะครับในการที่จะทำให้ ประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินดีนะครับแล้วก็ มีมีความเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับตรงนี้
ครับ
ผมคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องรองมากกว่า
อืม
นะฮะทำยังไงให้เขารู้จักเรา
ห้าถึงสิบนี่รวมเขตด้วยใช่ไหมฮะ
ทำยังไง ครับประมาณฮะรวมหมดเลยครับ
รวมหมดเลย
ชลบุรี
อ๋อ
ครับ
แปดที่เนี่ยทางพลังชลหวังไว้สักเท่าไหร่ฮะหรือเอาหมดเลย
ครับ ก็เราก็หวังทุกที่นะครับนะฮะเราหวัง
เอาหมดเลยเนาะ
ต้อง
ทุกที่
โอ้
หมดเลย
นะครับ
ไม่ได้เลยเพราะ
นะครับแต่ว่าในแต่ละพื้นที่มันก็จะมี จุดได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่นะฮะ
อืม
ซึ่งเราคิดว่าเราต้องทำเวลาที่เหลือเนี่ยให้ดีที่สุดให้มากที่สุด
อืม
นะครับ
อืมส่วนพี่หอยนี่ก็ห้าที่นั่งอย่างน้อย
อยากจะได้อย่างนั้น
จาก จากบัญชีรายชื่อ
จากบัญชีรายชื่อเป็นหลัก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 
จากบัญชีรายชื่อนะพี่หอยคงได้อยู่แล้วล่ะเพราะที่หนึ่งอันดับหนึ่ง มั่นใจไหมฮะ
ก็ผมก็บอกว่าห้าลบอันอาจจะเป็นห้าลบห้าก็ถ้ากระสุนก็เป็นไปได้ใช่ไหมในเชิงในเชิงการเมืองแต่เมื่อมันเดินมาแล้วก็เดินผมขออนุญาตนิดหนึ่ง
อ่าเชิญเชิญเชิญ
นะฮะ วันนี้ผมเห็นมีการรณรงค์สูงมากเกี่ยวกับเรื่องให้ไปใช้สิทธิ์
อืม
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราไม่ได้นำเสนอพี่น้องประชาชนว่าทำไม นะฮะจริงๆข้อเท็จจริงในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยนะเลือกรัฐบาลเนี่ยสี่ปีเลือกครั้งหนึ่ง
อืม
งบประมาณของชาติวันนี้อยู่ที่ประมาณสองล้านล้านบาท
ครับ
เอาสี่คูณเข้าไปเป็นแปดล้านล้านนะฮะแปดล้านล้านวันนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ที่สี่สิบเจ็ดล้านคน
อืม อืม
คุณเอาสี่สิบเจ็ดล้านไปหารด้วยแปดล้านล้านนี่ออกมาเดี๋ยวลองไปกดดูก็ได้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน บาทนี่คือเงินของพี่น้องประชาชนทุกคนเงินเราเงินคุณกนกเงินผมเงินคุณธีระเงินคุณเงินของคุณอดิศักดิ์
กัมพู
ถามว่าวันนี้ทำไมไม่ไปใช้สิทธิ์ ในเมื่อนักการเมืองรวมทั้งผมด้วยวันนี้ในการเลือกตั้งนี่ คือผมมาขอให้คุณมอบอำนาจการใช้เงินของคุณ สี่หมื่นแปดพัน บาทให้ผมเป็นคนไปใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่านอนหลับทับสิทธิ์
อืม อืมอืม
ใช่อย่านอนหลับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของการขายเสียง ในเมื่อ สี่หมื่นแปดพัน บาทเนี่ยนักการเมืองมาขอให้คุณมอบอำนาจให้เขาใช้เขาซื้อขอซื้อมอบอำนาจตัวนี้ด้วยราคาห้าร้อยบาทขายได้ยังไงมันเป็นการต่อรองที่ไม่เป็นธรรมที่สุดผมอยากจะฝากสื่อมวลชนให้นำเสนอพี่น้องประชาชนในแนวนี้เพราะว่าพูดถึงว่านอนอย่านอนหลับทับสิทธิ์มีสิทธิ์ต้องไปใช้รัฐบาลออกกฎมา
อืม มันผิวเผินมันผิวเผิน
มันผิวเผินออกกฎมาว่าไม่งั้นคุณจะลงสมัครเลือกตั้งการเมืองเขาไม่แคร์
อืม โอ้นี่พี่หอยเล่นหารงบประมาณเลยสี่ปีเลย
ก็มันจริงอ่ะก็มันจริงอ่ะเงินของคุณเอ่อคุณกนกคุณธีระของคุณของคุณของผมมัน
โอ้โห
สี่หมื่นแปดพัน บาทต่อคนต่อสี่ปีต้องไปใช้สิทธิ์อยากจะให้ใครใช้อยากจะให้เพื่อไทยอยากจะให้ประชาธิปัตย์ใช้อยากจะให้พรรคคุณป๋อมใช้อยากให้พรรคผมใช้ คุณคิดแล้วคุณก็ไปใช้คุณอย่านอนเฉยๆหรือคุณอย่าบอกว่าฉันโนโหวตดีกว่ามันไม่ใช่มันเงินของเรา
อืม โอ้โหจริงจังมาก
ถ้านำเสนอในแนวนี้เนี่ยผมคิดว่าจำเป็นจะต้องนำเสนอ
กกตต้องใช้สูตรนี้รณรงค์นะ
ควรจะ
เออ
อ่า
ผมกำลังคิดว่าถ้าเกิดผมมีโอกาสเนี่ยพอคุณขึ้นมัธยมเนี่ยคุณต้องบอกเด็กเลย
เออ
คุณต้องหนูเอ้ยหนูต้องไปใช้สิทธิ์ลูกนะอีกหน่อยโตขึ้นอายุสิบแปดพอเงินของหนูถึงนาทีนั้นมันอาจจะหกหมื่นแล้ว
โอ
อย่าไป้นอนหลับทับสิทธิ์แล้วก็อย่าไปขายสิทธิ์ยิ่งสองร้อยมันก็ยิ่งถูกห้าร้อยมันก็ยังถูกสี่หมื่นหกไอ้สี่หมื่นแปดกับห้าร้อยนี่มันเทียบอะไรกันได้
อืมอืม
ครับ
บอกให้เขารู้เขาจะได้รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ขายเสียง
อืมอืม ตอนนี้รู้แล้วตอนนี้เขารู้แล้วก็อาจจะไม่รู้เพราะไม่
ผมก็คิดว่าอาจจะฟังอาจจะฟังอาจจะฟังอยู่
ไม่เคยมีใครหาให้เขารู้ว่าเขามีคุณค่าขนาดนี้
ก็ผมก็ไม่เข้าใจไง
ตอนนี้เขารู้แล้วฮะ
ว่าทำไมทำไมถึงนำเสนอในแนวนี้ทำไมไม่บอกเขาล่ะว่าตังของเขาของเขาสี่หมื่นแปด
อ่าสี่หมื่นแปด สี่หมื่นแปดถ้าชอบพลังคนกีฬาหมายเลขสามสิบหกถ้าชอบของคุณอดิศักดิ์ก็หมายเลขหก
ก็เลือกผม ก็เลือกไป ฮะอยากเลือกใครก็เลือกไปแต่อย่านอนหลับทับสิทธิ์
ครับ
อ่าโอเคโอ้น่ารัก
ครับ ครับ
แล้วก็อย่าขายอย่าขายห้าร้อยอย่าขาย
มากใจกว้างมาก
อย่าขายห้าร้อยไม่แฟร์
พัน
ไม่แฟร์
ขายเป็นหมื่นก็ไม่เอานะ
ถ้าไม่หมื่นก็ยังไม่แฟร์หมื่นยังโอเคยังน่าคิดนะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยังน่าคิดมึงขายห้าร้อยนี่หมดไม่รู้คูณกันกี่
มันดูถูกกัน
โอ้ บางทีประชาชนเขาไม่รู้ไง
โอเค แม่ขออภัยเวลาเรามีน้อยจริงๆนะแต่ได้เนื้อได้หนัง
ไม่เป็นไรครับผม ครับผม
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่หอยครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณธิติศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับเอาล่ะพักกัน